เวลาที่คุณเห็นภาพชีวิตของพวกเขา คุณคิดอย่างไร
คงสงสารเรานั่นแหละครับ
เขาก็ว่าโอ้ยคนพิการแล้วยังมาขายของอีหลีเนาะ
เขาก็จะมองเราว่าพิการจะทำอะไรได้ไหม
พิการนี่ลำบากมากๆแต่แม่ก็ไม่ย่อท้อ
ไม่อยากให้ใครมามองน่าสงสาร เพราะว่าความสงสารมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เพราะเราเชื่อว่าพลังใจคือพลังชีวิต กว่า สิบ ปีที่ผ่านมา บริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชน และมูลนิธิโอสถสภา พร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐและชุมชน จึงร่วมส่งต่อโอกาส สร้างอาชีพให้คนพิการและครอบครัวกว่า สองพัน คน เพื่อให้พวกเขามีพลังเพื่อก้าวต่อไป เพื่อสร้างชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม
ทางโอสถสภาก็ให้พวกชงกาแฟพร้อมที่จะเปิดร้านได้เลยมีทุกอย่าง
แต่ก่อนมันเป็นปัตเตอร์เลียนที่มีสาย พอดีได้ปัตเตอร์เลียนไร้สายที่มีคุณภาพ ถือว่าดีขึ้นมากครับ เพราะว่าลูกค้าสามารถเรียกเราไปตัดที่ไหนก็ได้อย่างนี้ครับ
อาชีพขายแก๊สใช่ไหมคะ มันต้องอาศัยรถพ่วง เวลาขับคันก่อนเนี่ยเรารถมันเหวี่ยงไงคะ มันบังคับไม่ได้ ล้อมันแบะ แล้วทีนี้ได้คันใหม่มานี่ ขับแบบแตกต่างกับคันก่อนมากเลย
การให้ครั้งนี้เป็นโอกาสที่ดีเหมือนกับเขาให้ชีวิตใหม่เลยแหละดีใจหลายดีใจหลายเลย
ถ้าไม่มาสนับสนุน ผมว่าโอกาสของผมก็ถือว่าเป็นแค่ความฝัน ทีนี้ฝันก็เป็นจริง
ภูมิใจ เราทำได้ ทำได้ทุกอย่าง ทำได้ดีด้วย <laughs> คนพิการไม่ถูกทอดทิ้ง สังคมยังให้ความช่วยเหลือ มันยังมีพื้นที่ให้เรายืนได้นะคะ บนโลกใบนี้ คิดอย่างนี้เลย